สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แม่จะแม่รัตจะทำน้ำ เขาเรียกน้ำอะไรแล้วนะยาเส้นแล้วก็ผสมกับ พริกป่น เอาไปรดผักรด ต้นแมงลักต้นรดต้น ใบกะเพรา เพราะว่ามันใบหยิก สูตรนี้เห็นคนโบราณเขาบอกว่า มันใช้ได้ มันฉุนประมาณนี้ได้มั้งเนาะ แม่แล้วก็ไม่เคยทำนะเนี่ยเพิ่งจะทำครั้งแรกดูว่าจะแก้ได้ไหมช่วยได้ไหม เนี่ยเด็ดเด็ดทิ้งไปเยอะเลยใบมันมันจะไหม้เนาะมันจะหยิกๆอ่ะ จะเป็นแบบนี้ นี่ไงชัดเจนเลยนี่มันไหม้มันไหม้ เนี่ยมันเป็นแบบนี้ทุกคน ก็เลยจะเอามา ฉีดดู เพื่อมันจะหาย นี่ดูสิ มันเพิ่งจะเป็นนี่แหละ มันแล้วมันทำให้ ทำให้ไม่โตเพราะว่าใบมัน ตายใบมันหยิก ใบมันแห้งลงเนี่ย รอแล้วก็จะเอาน้ำไปรด รดผักของ ที่ที่ โอ้ฉุน ทั้งฉุนทั้งได้กลิ่นพริก ถ้าเชื้อไม่ตาย ต้นไม้แม่รัฐก็คงจะตาย <laughs> กลิ่นพริก แต่พริกก็ ไล่แต่ตรงนี้เลยทุกคนเนี่ย นี่ก็จะเป็นแมลง ที่มัน เจาะนี่เป็นรูๆเนี่ย เดี๋ยวไปซื้อดินมาก่อน แม่รัฐว่าจะไปซื้อดินวันนี้แหละแล้วก็จะ เอามา ใส่กระถางดูนะเป็นเป็นรูๆเลยดู แม่รัฐได้ฉีดหมดแล้วเมื่อกี้ มันมีนะโดยคิดว่าน่าจะเกิดจากตรงนี้ด้วยแหละ นี่นี่มันเป็นแบบนี้ ไม่รู้นะแม่รัฐก็คิดไปเองแม่รัฐก็ฉีดกันไว้ก่อน เนี่ยฉีดหมดแล้ว อีกสัก สามสี่วันเดี๋ยวมาดูว่ามันจะ หายไหม เนี่ยหนอนมากิน ตื่นมาต้องคอยเช็ค ดูว่ามีอะไรมากินหรือเปล่านี่หนอน ฉีดแบบนี้แม่รัฐว่าหนอนคงจะไม่กล้ามายุ่งเพราะว่า กลิ่นมันฉุน ขณะตอนฉีดแม่รัฐยังฉุนเองเลย ฉุนทั้งพริกทั้ง ยาเส้น ก็ภาวนาให้ได้ผลเนาะ มันชื่น เนี่ยหนอน หนอนมากินของแม่รัฐดูตา นี่ก็ฉีดพ่นกันไว้หมดเลย กันหนอนกันแมลง ดอกเซเลเตบานแล้วนะคะทุกคนหอมมากๆ โอ้ย ดมดูตอนนี้ได้กลิ่นอะไรอะ <coughs> ได้กลิ่นยาฉุน เนี่ย ดอกพุดบานได้สองสามวันแล้วมันเลยสีเหลือง เช้านี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามมารับชมคลิปของแม่รัตน์ <coughs> โอ้เสียงแห้งแล้วทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากและสวัสดีจ้า